Thalía. Maluma.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการ Dark Crime Story เรื่องราวคดีอาชญากรรมมืด ก่อนอื่นแอดต้องขอออกตัวก่อนว่าเราไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือกล่าวหาใดๆ หรือบุคคลใดก็ตามในคลิปวิดีโอนี้ เราต้องการนำเสนอในรูปแบบของเชิงสารคดีเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ
Three, two, one.
อัลเบิร์ต ฟิช The Boogeyman อัลเบิร์ต ฟิช มีความโดดเด่นเป็นพิเศษในการเป็นหนึ่งฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสยดสยองที่สุดในอเมริกา ความจริงที่ว่าเขาไม่เพียงแต่ฆ่า แต่ยังกินเนื้อของเด็กๆ ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์โบเกนแมนในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ฟิชเขาได้อ้างว่าได้ฆ่าเด็กไปแล้วกว่าร้อยคน ในความเป็นจริงแล้วเขาถูกตัดสินว่าฆ่าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเกรซบัตที่กลายเป็นเหยื่อของฆาตกรในการฆาตกรรมครั้งนี้ ทำให้อัลเบิร์ต ฟิชได้ถูกส่งไปที่เก้าอี้ไฟฟ้า นั่นเป็นการประหารชีวิตที่เขาได้รับ
Three, two, one.
อัลเบิร์ต ฟิชเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสยดสยองและน่าสะอิดสะเอียนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เพราะปีศาจในคราบของคนที่ทั้งข่มขืนและกินเนื้อของคน ทำให้เขามีสมญานามมากมายไม่ว่าจะเป็นเกย์แมน มนุษย์หมาป่าแห่งไวเตเรีย แวมไพร์แห่งบรุกลิน คนบ้าคลั่งดวงจันทร์และ The Boogeyman ซึ่งเขาได้อ้างว่ามีคนที่เป็นเคราะห์ร้ายตกเป็นเหยื่อความวิปริตมากกว่าร้อยราย พร้อมยังอ้างอีกว่าเขามีเด็กๆ ซึ่งเป็นเหยื่อของเขาในทุกรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา อัลเบิร์ต ฟิช เกิดที่วอชิงตัน ดีซี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มีพี่ชายสามคน น้องสาวหนึ่งคน แต่กลับต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า สมาชิกในครอบครัวของเขาหลายคนมีอาการป่วยทางจิต แม่ของเขาเองก็มีอาการประสาทหลอน ในขณะที่พี่ชายและน้องสาวรวมไปถึงลุงก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิต เมื่อเขาอยู่ในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า เขาก็มีนิสัยเสพติดการทำร้ายร่างกายและอาละวาด แต่หลังจากที่เขาออกมาจากสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า เขาเองก็คงยังไปไหนมาไหนกับแฟนใหม่ของแม่ที่สอนให้เสพสุขกับการกินอุจจาระและการดื่มปัสสาวะ เมื่อเติบโตเข้าวัยหนุ่ม ความเป็นโรคจิตของเขาก็เริ่มที่จะแสดงออกมามากขึ้น เขาชอบที่จะไปโรงอาบน้ำสาธารณะเพื่อดูคนเปลื้องผ้าและส่งจดหมายลามกอนาจารให้กับคนที่เขาหมายตา กับการเปิดฉากก่ออาชญากรรมของเขาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพั พันแปดร้อยเก้าสิบ ขณะที่เขาอายุได้แค่ ยี่สิบ ปี เขาได้ย้ายไปอยู่อาศัยที่นิวยอร์กซิตี้ พร้อมกับอาชีพที่เป็นผู้ชายขายตัวพร้อมกับเริ่มลงมือข่มขืนเด็กชายที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต่อมาในปี พันแปดร้อยเก้าสิบแปด เขาก็ได้แต่งงานกับแอนนาเมลี่ฮอฟแมน พวกเขามีลูกด้วยกัน หก คน แต่ลับหลังภรรยาของเขาก็ยังคงตระเวนออกล่าเด็กหนุ่ม และเริ่มหมกมุ่นอยู่กับการตัดอวัยวะเพศของเหยื่อ ในปี พันเก้าร้อยสิบ เขาได้พบกับโทมัสเคดเดน ชายหนุ่มวัย สิบเก้า ปี ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ที่ถูกฆาตกรโหดล่อลวงนำไปกักขัง เพื่อที่จะไว้ทรมานไปตามจินตนาการอันโหดเหี้ยมที่เป็นเวลานานถึง สอง สัปดาห์ ก่อนที่จะทำการลงมือตัดอวัยวะเพศของเขาในที่สุด แต่ในตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะหั่นศพและนำกลับมาบ้านด้วย แต่กลัวว่าอากาศที่ร้อนจะทำให้กลิ่นของศพกลายเป็นที่สนใจ เขาจึงได้ทำการเทเปเปอร์ออกไซด์บนบาดแผลชิ้นส่วนอวัยวะ และนำผ้าเช็ดหน้ามาห่อหุ้มด้วยวัสลีน พร้อมกับจูบลาก่อนที่จะจากร่างอันไร้วิญญาณไป อัลเบิร์ต ฟิชพูดในเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองในครั้งนี้ว่า ฉันจะไม่มีวันลืมเสียงกรีดร้องของเขาในรูปลักษณ์ที่เขาได้มอบให้ฉัน ในปี พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ภรรยาได้ทิ้งอัลเบิร์ต ฟิชแต่มอบสมบัติส่วนใหญ่ให้เพื่อนำไปดูแลลูกทั้งหกคน ในช่วงเวลาที่เขาเริ่มมีอาการป่วยของโรคประสาทหลอนและเชื่อว่า อัครสาวกยอนได้สั่งให้เขาชำระล้างบาปให้กับเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายด้วยการล่วงละเมิดทางเพศ ต่อมาในปี พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ อัลเบิร์ต ฟิชได้ข่มขืนฟรานซิส แมคดอนเนล วัย เก้า ขวบ และสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนกับว่าเด็กน้อยแขวนคอตายใต้ต้นไม้ ปี พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เบลลี่ แกรฟนี วัย สี่ ขวบ ถูกลักพาตัวไปจากห้องโถงในอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง และพาไปยังบ้านร้างใกล้กับกองขยะ เขาได้ทำการทรมาน ข่มขืนพร้อมกับตัดอวัยวะของเด็กน้อยมาอบทำเป็นสตูทานอย่างอร็ดอร่อยและในปีต่อมาปี พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ครอบครัวของเกรซบัตหารู้ไหมว่าการประกาศรับสมัครคนทำงานของตัวเองเป็นการเชื้อเชิญให้ปีศาจมาเยือน เมื่อเขาได้เห็นเด็กน้อย เขาก็โน้มน้าวจิตใจพ่อแม่ เพื่อที่จะให้เขาได้พาเธอไปเลี้ยงแทน และแน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่มีใครได้พบเห็นเธออีกเลย หลังจากนั้น หก ปีต่อมาก็มีจดหมายปริศนาจากคนที่อ้างว่าเป็นคนลักพาตัว พร้อมกับบอกว่าได้กินเนื้อของเธออย่างอร็ดอร่อย แต่ในเนื้อหาของจดหมายปริศนานั้น ก็ได้ระบุว่าเขาไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศกับเด็กน้อยเลย นอกจากรายชื่อของเหยื่อที่กล่าวถึงกันไปแล้วนั้น ในตอนต้น อัลเบิร์ต ฟิชยังอ้างว่าเขามีเหยื่ออีกมากมายที่ตำรวจยังไม่พบมากกว่าร้อยคน เช่น แอมมา ริชาร์ดสัน วัย ห้า ขวบ เยตตา อับราโมวิช วัย สิบสอง ปี โรบิน เจนลิว วัย หก ปี แมรี่ เอลเลน โอคอนเนอร์ วัย สิบหก ปี และเบนจามิน คอลลิง วัย สิบเจ็ด ปี ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับฆาตกรโหดร้ายคนนี้ แม้ว่าจะเป็นฆาตกรที่เหี้ยมโหดที่สุดในโลก ในยุคนั้น อัลเบิร์ต ฟิช เขาก็ไม่เคยที่จะทำร้ายร่างกายลูกๆของตัวเอง ตรงกันข้าม เขากลับให้ลูกๆของเขาและเพื่อนๆ ได้ทำการลงโทษตัวเองให้เจ็บปวดด้วยการตบด้วยไม้พายที่มีตะปูฝังอยู่ และบางครั้งเขาก็เสิร์ฟเนื้อดิบให้เป็นมื้อเย็น ในขณะที่เขาเริ่มให้ความสนใจกับการกินเนื้อของมนุษย์ ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มที่จะศึกษาการทรมานมนุษย์ด้วยการใช้ตัวเองเป็นเหยื่อทดลอง เช่น การใช้เข็มปักเข้าไปที่ขาหนีบและหน้าท้อง จากการเอ็กซเรย์พบว่าในช่วงเวลาหนึ่งของเขาเคยมีเข็มปักอยู่ในขาหนีบมากกว่า ยี่สิบเก้า อัน และการเลือกเหยื่อของฆาตกรโหด เขามักจะเลือกเหยื่ออย่างชาญฉลาด เขามักจะเจาะจงเลือกเหยื่อที่เป็นเด็กชาย ที่มีเชื้อสายแอฟริกัน อเมริกัน หรือเด็กชายที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ในส่วนของอาวุธสังหารของอัลเบิร์ต ฟิชนั้น เขาเรียกว่าอาวุธที่ใช้การทรมานและสังหาร เช่น มีดแล่เนื้อและเลื่อย ที่เขาตั้งชื่อให้เครื่องมือของเขาว่า เครื่องมือแห่งนรก การจำคุกและความตายของฆาตกรสุดโหด อัลเบิร์ต ฟิช ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ศาลได้พิจารณาคดีข้อหาฆาตกรรม เกรซ บัต ทนายของเขาได้พยายามแสดงให้ศาลเห็นว่าเขาเป็นบุคคลวิกลจริต แม้ว่าคณะลูกขุนจะเห็นด้วย ตามคำกล่าวอ้าง แต่พวกเขาก็คงยังตัดสินให้มอบความตายให้กับปีศาจร้ายในร่างมนุษย์นี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก อัลเบิร์ต ฟิช ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้าณเมืองนิวยอร์ก
Three, two, one.
บทสรุปส่งท้าย เจ็ดวลีชวนขนลุกจากฆาตกรโหด อัลเบิร์ต ฟิช ถึงแม้ว่าอัลเบิร์ต ฟิช จะถูกประหารชีวิตไปนานแล้ว แต่เรื่องราวและพฤติกรรมของเขาก็คงยังเป็นหนึ่งในหัวข้อ การสนทนาเกี่ยวกับอาชญากร อาชญาวิทยาที่น่าสนใจจนมาถึงปัจจุบัน นอกจากนี้เขายังมีวลีติดปากที่น่าขนลุกถึงเจ็ดประโยค ที่แสดงให้เห็นถึงความวิกลจริตอย่างมากของชายผู้เหี้ยมโหดที่โลกไม่เคยลืมและต้องขออภัยด้วยนะคะ ในช่วงที่อัดเมื่อกี้นี้มีฝนตกหนักมาก เลยมีเสียงฝนแทรกเข้ามาเป็นระยะ กลับมายังวลีติดปากที่น่าขนลุกเจ็ดประโยคของเขา หนึ่ง ส่วนที่หอมหวานที่สุดในร่างกายของเด็กชายและเด็กหญิงคือบริเวณด้านหลัง สอง เกรซนั่งลงบนตักและจูบผม ทำให้ผมตัดสินใจที่จะกินเธอ สาม ผมทำให้เธอสำลักจนตายแล้วหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้สะดวกในการนำกลับไปที่ห้องเพื่อทำอาหารและกิน ความหอมหวานและละมุนของเธอในร่างกาย ได้กระจายไปทั่วปากหลังจากที่ถูกย่างในเตาอบ ผมต้องใช้เวลา เก้า วันในการกินเธอจนหมดทั้งตัว สี่ ผมตัดหูจมูกกรีดปากตั้งแต่หูข้างหนึ่งยาวไปถึงอีกข้างหนึ่ง ควักลูกตาของเธอออกมา แต่ตอนนั้นเขาได้ตายแล้ว ห้า ผมได้เอามีดเสียบที่ท้องของเขาและเอาปากแนบกับรอยแผลเพื่อดื่มเลือดของเขา หก ผมไม่เคยกินไก่งวงอบตัวไหนที่มีรสชาติที่ดี เท่ากับไขมันหวานๆของเขาเลย และ เจ็ด ผมกัดกินเนื้อทุกอย่างของพวกเขาหมดในเวลาประมาณ สี่ วัน
Three, two, one.
ในช่วงท้ายสุดสุดท้ายนี้ อาจจะมาพูดถึงข้อเท็จจริงที่ชวนสยอง ห้า ข้อด้วยกันของอัลเบิร์ต ฟิช หนึ่ง เขาอ้างว่าเหยื่อของเขามีมากกว่าร้อยราย เขาได้ลงมือข่มขืนเหยื่อและสังหารโหดกว่าร้อยราย อย่างไรก็ตามเหยื่อของเขาที่ได้รับการยืนยันเป็นทางการมีเพียงแค่สามรายเท่านั้น และเหยื่อที่ตำรวจสงสัยว่าอาจจะเป็นฝีมือของชายจิตวิปลาสคนนี้มีเพียงไม่กี่รายเท่านั้น สอง เขาอ้างว่าเขาไม่เคยพลาดในการลักพาตัวเหยื่อ มีการเลือกเหยื่อแบบเฉพาะ และมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถสืบเกี่ยวข้องระหว่างเขากับเหยื่อได้ แถมยังไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเหยื่อเหล่านั้นได้หายตัวไปหรือถูกฆาตกรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาม อัลเบิร์ต ฟิช เขียนจดหมายลาตายในวิปริตผิดมนุษย์ของเขา หลังจากการถูกตัดสินโทษประหารชีวิต อัลเบิร์ต ฟิช เขียนจดหมายลาตายก่อนที่จะถูกนำตัวไปยังลานประหาร แต่เนื้อหาภายในเต็มไปด้วยความพิสดารและลามกอนาจารเป็นอย่างมาก จนถึงขนาดที่ทนายไม่สามารถแสดงให้ใครเห็นได้ สี่ อัลเบิร์ต ฟิช กับที่มาสมญานามว่า The Boogeyman สมญานามนี้ได้รับมาจากการที่เด็กน้อยวัยสามขวบได้พยายามที่จะอธิบายลักษณะของอัลเบิร์ต ฟิช หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งคำถามว่าเห็นใครน่าสงสัยหลังการหายตัวไปของเบลลี่ แกรฟนี่หรือไม่ เด็กน้อยพยายามอธิบายลักษณะของสัตว์นรกตนนี้ว่า ดูเหมือนว่าจะไปตรงและก็มีลักษณะคล้ายๆกับปีศาจก่อนนอนของเหล่าเด็กๆ กระทั่งกลายเป็นหนึ่งในฉายาของเขา ห้า อัลเบิร์ต ฟิช ก่อเหตุอย่างสะเทือนขวัญไปทั่ว ทำให้ได้รับฉายามากมาย เขาเดินทางก่อเหตุสะเทือนขวัญไปทั่วทุกรัฐ ทำให้ได้รับสมญานามมากมายไม่ว่าจะเป็นเกย์แมน มนุษย์หมาป่าแห่งไวเตเรีย แวมไพร์แห่งบรุกลิน คนบ้าคลั่งดวงจันทร์ และท้ายสุด The Boogeyman ที่แอดได้อธิบายมาทั้งหมดนี้บอกได้เลยว่าเป็นโรคจิตเภทชนิดหนึ่ง เสริมอีกนิดนึงนะคะ เป็นความรู้ โรคจิตเภทหมายถึงกลุ่มโรคที่มีความบกพร่องในการตอบสนองทางเพศ หรือมีความสุขทางเพศ การที่บุคคลใดไม่สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามที่คาดหวัง อันเป็นผลมาจากปัจจัยทางด้านจิตใจ จิตวิทยา หรือทั้งสองปัจจัยร่วมกัน นอกจากนี้ยังอาจเกี่ยวข้องกับปัจจัยอื่นๆ เช่น ปัญหาด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ปัจจัยทางด้านสังคม วัฒนธรรมเป็นต้น ความผิดปกตินี้อาจจะเกิดต่อเนื่องตลอดชีวิต หรือเป็นในภายหลังก็ได้ รสชาติที่ได้รับหรือเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์ของกิจกรรมทางเพศ หรือจำเฉพาะเจาะจงกับบางสถานการณ์ก็ได้เช่นกัน โดยสามารถแบ่งระดับความรุนแรงได้เป็นเล็กน้อย ปานกลาง และรุนแรง ทั้งนี้การจะวินิจฉัยโรคในกลุ่มของ Sexual Dysfunction ได้นั้น อาการดังกล่าวต้องไม่แสดงอาการของโรคจิตเวชอื่นๆ เช่น โรคอารมณ์แปรปรวน โรควิตกกังวล โรคจิต เป็นต้น ต้องไม่มีผลโดยตรงจากยาหรือยาเสพติด และไม่ได้เป็นผลมาจากเหตุร่างกายอื่นๆ เช่น ปลายประสาทอักเสบ และไม่ได้เป็นผลจากปัญหาด้านความสัมพันธ์ที่รุนแรง ปัญหาความรุนแรงที่เกิดจากคู่นอน เช่น การทำร้ายร่างกาย หรือจากปัจจัยที่กระตุ้นทำให้เกิดความเครียดอย่างชัดเจนนั่นเอง
Three, two, one.
ก็จบกันไปแล้วสำหรับ อี พี ที่ สิบสี่ นี่ก็เป็นคดีในอดีตที่แอร์อยากจะย้อนกลับไปถึงยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนๆ เรื่องเลวร้ายก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ทุกวินาที การก่ออาชญากรรมของเราอาชญากรทั้งหลาย ซึ่งใช้ชีวิตอาศัยร่วมอยู่ในสังคมทุกชนชั้น เพื่อนๆร่วมแสดงความคิดเห็นติชมช่องเราได้เสมอนะคะ ลากันไปแล้วสำหรับ อี พี นี้แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ